อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าไป test drive แล้วเป็นอย่างไรบ้าง Space Wagon สุดสวยของเรานะจ๊ะมากันยามค่ำคืนนะ ไป test drive กันหน่อยนะครับว่ามันยังไงกันนะครับ ว่ามันชอบใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพาไปเติมน้ำมันก่อน โอ้โห นี่ครับผมมา พี พี Auto Car ครับผม ต้องได้รถสวยแล้วก็ต้องได้ลองรถนะจ๊ะ อ่า เรียบร้อย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับโอ้โห bye bye ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห นะครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนกันนะครับผม คุณน้องนี่นั่งแท็กซี่มาเลยนะครับ จากชลบุรีเลยนะครับผม บอกพี่รอหนูหน่อยได้ไหมนะครับ ไม่มีปัญหาครับนะครับ ถึงแม้จะมาซื้อหรือไม่ซื้อหรืออย่างไรนะครับ การบริการเราก็เต็มที่ครับผมไม่มีปัญหา สวยจริงๆฮะ Space Wagon ปีสองพันหกของเรานะครับผม ออโต้สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห สวยจริงๆ แม่กระจกใส วิ้งวิ้งนะครับ แม่รถสวยสะอาดจริงๆครับ บริการกันทุกระดับประทับใจฮะ พี พี Auto จัดให้ แม่ไหว้สวยซะด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม พี่ทันเดอร์เบิร์ดกับนินิของเราแล้วผม Space Wagon สุดสวย มากันดึกดื่นค่ำมืดก็ไม่มีปัญหาครับ พี พี Auto จัดให้ครับผม มา พี พี Auto Car ครับผม น้องเนียว
ต้องได้รถสวยถูกใจในยามค่ำคืนครับผม
สุดยอดแจ่วฮ้อนรออยู่ไป หิวจัด ขอบคุณมาก ๆ นะครับ